แนลแหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าใน เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าเนาะพาเข้าป่ามายามเมืองเฮ็ดอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง หลังจากบ่ได้ขึ้นสองมื้อเนาะบ่ต้อมเนาะ
เสียดายเลยพี่น้องเอ้ย
ทำแต่งานเด้อจ้า
ผมขึ้นมาเสียดายเลย
บ่ต้อม
สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้อง วันนี้เราพาเข้าป่าหลังจากห่างหายไปสองวัน ไอ้ที่เน่าก็เน่า ไอ้ที่เปื่อยก็เปื่อย สวยก็ยังมี ขาวเต็มพื้นที่เลย เต็มบริเวณเลยพี่น้อง
หลายมันบ่บ่ต้อม
หลายหลาย
บ่ค่อยมีเวลาเนาะบ่ต้อมเนาะทำงานจ้ะพี่น้องจ้ะป๊าด
เสียดายมากเลย แต่เอาได้อยู่ นี่ดูสิโอ้โห
อืมพี่น้องจ้ะ เป็นแถวเลยอะ
เสียดายขนาด
จ้า
เข้ามาก็เจอเลยพี่น้อง ดอกสวยๆงามๆ โอเค
เอาเท้า
มาฝั่งนี้ต่อ งามๆจ้ะ ดอกงามๆจ้ะ เป็นแถวเลย
เบิ่งจ้ะพี่น้อง บ่ได้ขึ้นสองมื้อเนาะบ่ต้อมเนาะ
ที่เน่าก็เน่าพี่น้อง
โอ้ยเสียดายขนาดเลย
เบิ่งไง
เปื่อยปะเอาได้เลย
ได้เลย
ถือฝนน้ำเนาะ
อย่างงาม
ตัวนี้นะ
สวยๆจ้าเห็ดไข่เขียว
เอ้าบ่ต้อง
งามๆอยู่พี่น้อง นี่
ตัวนี้มัน นี่เห็ดดังงัวจ้ะพี่น้อง เห็ดหน้างัว ก็เห็ดดังงัว สวยๆจ้า อืมเบิ่งไหม อืมเก็บแล้วสวยๆ
สวยงามเลย มา
เอ้า สามดอกเลยเด้อเนาะ
ดอกสวยๆเลย ไปฝั่ง
เบิ่งจ้ะพี่น้อง เสียดายขนาดเลยเน่าหมดเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
หลังจากบ่ได้ขึ้นสองมื้อเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะปุ่นทางปุ่นก็ได้ โอ้ยเอาได้บ่เท่าขึ้นดักอัน <laughs> ข้างหลังคือดำไปเลย
ดูดิเนี่ยเนาะ ใบทำเป็นเชื้อเนาะ
เอาไว้จ้ะ จ้า
นี่เอาดอกนี้แทน
อืมสวยๆวันนี้คืออยู่เนี่ย
งามเลย เห็ดไข่ล้วนๆพี่น้อง
เบิ่งจ้าพี่น้อง ป๊าด
ทำไมเน่าหมู่เดียวเต็มตะกร้า
ถ้าบ่น่าหมูเดียวเต็มตะกร้าเสียดายเนาะบ่ต้อมสองมือจ้าพี่น้องจ้าบ่ได้ขึ้นมา
เสียดาย
มาเอาก่อนเก็บก่อนบ่ต้อม
ต่อตรงนี้ ไม่งั้นละหมู่เดียวเต็มตะกร้าเลยพี่น้องเอ้ย มาตรงนี้ก่อน
เสียดายขนาดเลย เอา เก็บแล้ว
งามๆจ้ะ
เอาเก็บแล้ว เบิ่งจ้าพี่น้อง โอ้ยปวดนะ เก็บแล้วเนาะบ่ต้มเนาะ
จ้า
เอาตัวหันก่อน
ต่อด้วยนี่เลย เบิ่งพี่น้องโอ้ย ได้ขนาดเลยเนาะสลุง ดีนะยังทันเนาะ
จ้า
โอ้สองดอกคู่สลุงเอ้ย งามๆจ้ะ
คุณเอาตัวพูดก่อน เอาได้ปะ
ที่สวยเนาะได้แหละแข็งป๊อก สวยๆจ้ะ
สองดอกนี้ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสรุป
นั่นยังมีเบาะข้างในก็ได้
งามๆจ้ะ
ดอกสวยๆจ้า โอ้ยเม็ดมันเด้อจ้าพี่น้องเห็ดไข่ล้วนๆเอามาต้ม
จ้าเห็ดไข่ล้วนๆเลยจ้ะ งามๆเลย
มาพี่ เอาได้ในข้างในค่ะ นู่นนะ
เนี่ยเอาอยู่ คาต้นไม้
เสียดายขนาดสองมือบ่ขึ้น เพราะว่าบ่มีเวลาเนาะบ่ต้อมเนาะบ่ต้องกับสาวลงเฮ็ดงานเด้อจ้าพี่น้อง
จ้า สวยๆเลย อืมดอกนี้
มาได้ปะ
ได้แข็งอยู่ งามๆจ้ะ
ตัวนี้เห็นงามเลยปะเนาะ
อือหือหมดอันนี้มาแล้ว นู่นดอกนู้นต่อเลย ดอกสวยๆงามๆแข็งๆ
เอ้า เสียดายขนาดเลย
ยังสวยอยู่จ้า ไปฝั่งนู้น ดอกสวยจ้ะ
เอา
ดอกงาม มาต่อฟังให้เป็นสาวลง
เบิ่งได้จ้ะพี่น้อง เก็บ
นี่ สวยๆจ้ะ
เบิ่ง เสียดายขนาดพี่น้อง อืม เอาเก็บ
งาม
อืมเขี่ย เบิ่งขาใหญ่ๆบวบนะ
อยู่ในป่าพี่น้อง งามเลยเนาะ
จ้า
หมูโอ้ยโอ้ย
บอซ้ำ เอาพี่เอาตัวพี่บ่ต้อม
โอ้ย เดี๋ยวได้ถอดถุงมือทิ้งพี่น้องเดี๋ยว เบิ่งแล้ว
เอา
งามจ้ะ สวยๆเลยกำลังเริ่มบานนั่นเลยเนาะ
จ้า
แหมทำมาเช้าวันนี้สักหน่อยกัน ไม่เหลือเนาะสรุป
นี่นะตัวนี้นะเท่า นั่นนะ เบิกจ้ะพี่น้อง หมูเดียวเกือบเต็มตะกร้าเลยเด้อจ้ะ
หมูเดียวไม่ไปไหนเลย
ยังบ่ทันหมดพี่น้องจ้าคุณ ยังจ้ะคุณคุณคุณ
ยังยัง
ไป เอานี้ก่อนจ้ะ
ดอกใหญ่ๆสวยๆ งามๆจ้า
สามดอกจ้ะพี่น้องแถวนี้ งามๆบ่ต้อม
เห็ดไข่เขียวดูที่น่ะ สวยเนาะ
จ้า มา หมึกสามสองดอกแห้ง เจียวเกือบอิ่มไม่ได้สองดอกนะบ่ต้อมสามบ่
ดอก เล็ก บึง ขาดิ งามเลยจ้ะ ไปยังมีอีก นี่ เป็นหมูเลย
เอาได้บ่สองดอกเนี่ย
อืม มันได้อยู่
บ่ต้องไปใส่เลยจ้ะพี่น้องเก็บอยู่ที่เดียวนี่แหละจ้ะ
ดอกนี้ เก็บเวียนอยู่ตรงนี้เหรอพี่น้อง
นี่จ้ะ
อีกดอกนึง งามจ้ะ
เอาได้ปะเถอะ
ได้นะ ดูที่เนี่ยพี่น้อง
จ้ะพี่น้องยังบ่หมดเด้อจ้ะโอ้ยกอง โทรศัพท์สาวลงนี่ก็ได้ อืมเสียดายขนาดเลย
เสียดายเนาะ
ยังขาวอยู่เนาะบ่ต้อม
ยังขาวอยู่ โดนฝน
แต่ฝนตกนำจ้ะพี่น้อง ฝนตกแต่ละเช้าเลยเนาะบ่ต้อมมาเนี่ย
จ้ะเป็นริ้วบันดอกไม้เลย <laughs> นี่ ดอกก็สวยจ้ะ
เบิ่งจ้ะพี่น้องหมูเดียวเกือบเต็มตะกร้าเนาะ
หมู่เดียวเกือบเต็มตะกร้าเลย
ไป
ไปหาเช็คหมูเนาะ
จ้ะพี่น้อง ดอกยังแข็งอยู่ด้วยจ้ะ โอ้ยอีกดอก จ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่จ้ะพี่น้อง สวยๆจ้ะ
เห็ดถ่านเนาะ
ทานจ้าพี่น้อง โอ้ยดอกกำลังพอดีกินเลยเนาะป้าต้อมเนาะ
จ้า
แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง ขอแต่ว่าเฮ็ด ได้กิน
สี่ดอก
เฮ็ดกินเป็นละแซ่บหมดเนาะป้าต้อม
จ้า สี่ดอกสวย
มีเนี่ย ไข่จ้ะพี่น้อง สองดอกบ่ป้าต้อมเอาดอกเดียว
ดอกเดียว
ปักใหญ่เนาะ
จ้ะ นู่นสองดอก งามๆจ้ะ
เย็บมาเท่า
สองดอกไว้เนาะ นี่ นี่หนึ่งดอก งามๆจ้ะ
มาเอาได้ปะเท่า
ได้อยู่ งามๆจ้ะ
สามดอกจ้ะพี่น้อง
งามๆเลย
เตรียมตะกร้าเลยได้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
เต็มตะกร้าแล้ว งามจ้า นี่อีก ดอกสวยๆเนาะ
จ้า
ไปอีกต่อยเจ๊กหน่อย
สวยๆจ้ะ ดอกงามจ้ะยังแข็งอยู่เนาะบ่ต้อมเนาะ
เขียนพก
ถึกแมงกินแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง
อืม เห็นดิ
มึงดอกว่าไงเนาะบ่ต้อม
ดูดิ
เสียดายขนาดเลย
อืม
ดอกงามๆจ้า เก็บมาต้อม
เก็บมันมือขนาดเลยมือนี้ เห็นแต่เขาเก็บทางอีสานกัน สะออนเล่
เอาได้อยู่บ่เท่า ได้แล้วเนาะ ยังแข็งอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
ยังแข็งอยู่
ถ้าบ่ถือฝนแห้งสีอันเนาะบ่ต้อม แห้งสีงามกว่านี้
สะออน
สอนเฮ็ดทาง ก็เจ้าไอวินเนาะ
อีสาน
กับคุณพ่อส่งปะ นู่นนะตัวนี้เนาะ ลายแท้ๆทางภาคอีสานพ่นเนาะ
ทางเบ่าวไทยเนาะคนเดินป่าเนาะ ทางเบ่าวลานโอ้ยเห็ด
สอนเฮ็ดเพิ่นเนาะ
สะออน
หลายๆท่านที่ว่าบ่ได้เอ่ยชื่อเนาะบ่ต้อม
จ้ะ
ดอกงามเด้อจ้าพี่น้อง
เอ่ยเอ่ยบ่มืด
<laughs> เจอเฮ็ดนาแลดอกนึงจ้าพี่น้อง งามจ้ะ เฮ็ดนาแลจ้ะพี่น้อง หมูเนี่ยเห็ดลมเนี่ยนะ อ๋อ เอาอีกดอกนึงเอาได้บ่เถอะ
ได้อยู่ดอกนี้ มันแข็งอยู่ นี่มา
สองดอกเรียงกันจ้ะพี่น้อง
ดอกนี้สวยมาก ไปนู่น บ่อตองตะกร้าวางมันสวย
จ้ะอีกดอก เอาเก็บมาเถอะ
ดอกงามงาม สวดตะกร้าจะได้พี่น้องเอ้ย
ว้า
งามเลย
สวยๆจ้ะพี่น้อง เห็นอีกปะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นละโงกเห็นละโงกเหลือง เน่าเป็นแถวเลยเนาะ
จ้ะ เอา
อืมดูเน่า
เน่าไม่เลยจ้ะ
ลง จุ่ม สามดอกเลย
พยายามหาบ่เห็นเนาะ บ่แม่นยามหาบ่เห็นบ่ได้ขึ้นสองมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง
เอา ขึ้นสองวันด้วย
ทำแต่งานเด้อจ้ะ
งามจ้ะ
ไปเมื่อเฮาก็ได้ นี่จ้ะพี่น้องสรุปผลงานได้อจ้ะสิพากันกลับเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ล้นตะกร้าแล้วเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า จ้า
มันอยู่หมานอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องล้นตะกร้าแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมอนิวชาแนลด้วยนะครับผิดพลาดกันใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่และเก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศ ที่ยังติดตามรับชมคลิปของบ่าวต้อมกับสาวลุงอยู่เนาะวันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุงขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง
ผลงาน
มาแล้วจ้ามาเนี่ย